ทำมันได้มาตี มามันได้ตี
เหลืองงาม
นะ นี่กลางนะสามโลนะถูกเอา
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ พอๆกับบ่าวบรรณ์บ้านท่งตอนเช้าๆเนาะพี่น้องที่ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องตลาดสดตอนนี้ว่าท่านมีหยังหรอกพี่น้อง คือว่าท่านหอดหกโมงเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้จะหอดหกโมงแล้วตีห้ากว่าๆแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวบรรณ์มาพามาตรวจสอบมาดูสินค้า สินค้าของไปขายไปขายตอนเช้าเลยพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิมีหยังแหน่ ไปติดตามเบิ่งพี่น้อง ม่วงแก้วขมิ้นครับ บักคอ บักคอ ม่วงแก้วขมิ้นสองร้อยเจ็ดสิบเลยพี่น้องบักคอ คอแล้วก็บักไอ้ ขามป้อม น้องโตโน่ครับพี่น้องโตโน่กำลัง เอา หนังงัวลงพี่น้อง สวัสดีน้อง สวัสดีครับผมโอ้โห โอ้ ทางเขาเลยพี่น้องหนังงัวน้องโตโน่สอบถามเบิ่งได้ บ่ว่าจะ ผู้ใดอยากได้หยังในตลาดเนาะพี่น้องเนาะน้องโตโน่ก็ส่งให้ได้พี่น้อง ง่วงเนาะพี่น้องมัน มันสี่ร้อยเลยพี่น้อง มัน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  ขามป้อมพี่น้องขามป้อมอันนั้นสามร้อยอันนี้สามร้อยสามสิบเบอร์ใหญ่พี่น้อง หน่วยมันดีใหญ่ ครับมื้อนี้ก็วันที่ หนึ่งเนาะพี่น้องหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ร้านเจนัดเด้อพี่น้องทางเขาเลย ปลาทุกอย่างพี่น้องเอาปลามาเป็นลำรถเลยเพิ่น มะขามป้อมพี่น้อง มะกอย
ถ้าถ้าถ้าแฟนว่างก็จอดที่ดึก
แม่งพี่น้อง อันนี้ปลาลาบ่เนี่ย ที่นู่น ปลารสเด้อพี่น้องปลารสก็มีกุ้งก็มี เขียดก็มี กอยพี่น้องกอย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  บักบกเนาะพี่น้องกอยบักบก เขียด เขียดพี่น้อง เป็นมันเป็นลำรถเลยพี่น้องเลยมันมัน สี่ร้อยเด้อพี่น้องสองร้อยกิโล อย่าลืมเด้อพี่น้องตลาดช่องจอมยามเช้า หลังรถตัดพี่น้องอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะพี่น้องเนาะเปิดคู่มือครับ เปิดคู่มือมื้อนี้ก็พามาเบิ่งสินค้ามีหยังมีผักหวานพี่น้อง ผักหวานทางพุ่นก็เป็นมันเนาะพี่น้องเป็นมันเป็นหอย เป็นหอยเป็นตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนอยู่ทางพุ่น ตั๊กแตน ทางพุ่นก็คนหลายอยู่พี่น้อง ของบ่ค่อยมีพี่น้อง ของบ่ค่อยมีปานใดนี่ก็เป็นหอยพี่น้อง เป็นหอยเป็นผักหวาน เป็นมัน เป็นปลาไหลพี่น้องเป็นเอียนเป็นปลาไหล นี่เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นออกมาแล้วเด้อพี่น้องม่วงแก้วขมิ้นออกมาแล้ว ปลาลดพี่น้องปลาลด ปลาลดเขียดเด้อพี่น้อง ก็เป็นเขียดนะพี่น้องเป็นเขียดเป็นมั่นเทียนเป็นหอยเนาะพี่น้องหอยผลมาเต็มรถเลยพี่น้อง
ដាក់ផ្ការនំចែ
อ่าปลามีตัวใหญ่
ใจนาទេ អូក្បាលដាក់កាទេចោះកាន់មិនណានោះទេ ណាមកកាទេ ណា នេះกลางนะสามโลนะหนูเอามา แกน้องนะអឺ មិនទេចាប់ពីការដាក់នោះได้ចាប់អនប្រងដាក់នោះได้ចាប់អេដាក់ក្តាម
สองร้อยกับสองร้อยยี่เด้อพี่น้อง มะม่วง เหรอ ด้วยกันใช่ไหม อย่าลืมเลยพี่น้องตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ สินค้าก็บ่ค่อยหลายไปเลยเนาะพี่น้อง เป็นปลาเป็นตั๊กแตน เป็นมะม่วงเนาะพี่น้องเป็นมะม่วงเป็น มะขามป้อมเนาะพี่น้อง เปิดทุกมือพี่น้องตลาดช่องจอม อำเภอกาบเชิงหลังรถกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องหลังรถตัดเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากขายอยากขายบ่มีแนวทางการค้าการขายก็แวะเข้ามาพี่น้องตลาดช่องจอม แวะมาซื้อไปเอาไปขายไปขาย หลายอย่างพี่น้อง ช่วงนี้ของมีประมาณนี้แหละพี่น้อง ปลา ปลาคอเนี่ยปลาคอเบี้ยพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ วันนี้มาคนเดียวเหรอน้อง